หมอลำอลังการโชว์
แม่นค่ะ
ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นอยากให้พี่น้องโชว์สักหน่อยบ่เอาเจ้าอยากฟังหมอลำทำนองขอนแก่น
อยากฟังอยากฟัง
อยากฟังอยู่ติ
ระดับตำนั่น
อาจารย์ขอแค้นลำขอนแก่นนะครับ
ครับ
เอาแก่นเล่นแก่นมา
โอ้แม่พญาคือกันได้นี่ แม่พญานะนี่นะ
อันฝีมือเขามาใส่แค่เหรอ
สาวเพชรดาวมาปีนี้ เอาไม่ตรีมาตอนทาง ฝากขอบคุณแฟนทุกบ้านที่ซุ้มทานได้ซอยเชียร์ แม้ละสิลอยสิเปียลาเมื่อยกันทนไหว ด้วยน้ำใจแฟนๆที่ซอยเติมเติมตุม ไปทางใดว่านั้นเป็นอาสื่อไปรำฟัง ซื้อเพชรดาวยังบ่ดังนกปังปัง คือจังดอกให้เขา เป็นจังไหน
มวน
มวนบ่
มวน
สุดยอด
มวนอยู่ที่หัวหน้า
เอาจบแล้วบ่
อ่ะจบแล้ว
เอาก็บ่มีนี่เนาะ
เอานี่หน่อยแล้วเนี่ย
นี่น้อง
เป็นไหน
มีแต่ระดับตำนาน
จ้า
อลังการโชว์เฮามี พี่ดอกอ้อ
เราสิดักตบมึงหนาศัตรู
เอ้าเพิ่นเป็นพี่น้องกันไหน
แม่นบอก
แมนจะเป็นเย่หรือเป็นน้องเล่า
เป็นเอื้อย
แล้วเป็นเย่เย่เสียงดีก็น้องสังเกต
ฟังกันเด้อตู่ตู่เด้อ
ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ว่าเด้อ
เพราะอย่างนั้นไม่ใช่ตัวแล้วหูบ่ค่อยดีแล้ว
ที่
ถ้าเรา
สุดยอดอันนี้
ก็เราเราบ่ค่อยได้ยินเด้
ที่
เขาเราแยกกับช้างเลยเขาบ่ได้ยิน
เออแล้วเซยไปเลย
เออเซ้ยขันเขาเบาอยู่ในคอแม่แม่ให้แม่ให้แม่อ้อไป จะได้ร้องเพลงละมูบ่มื้อนี่
ลองลอง
ลองต้น
บ่ส่งส่งคอนเสิร์ตได้ร้อง
ในช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงละครอีกนะครับผม
ช่วงละครได้เรียนน้ำเขาอีก
ได้เล่นแล้วเนาะ
พยายามเยอะอีกสปิริตเจ้าของไว้ได้พยายาม ว่ากูแค่กูแค่ไล่สดเจหนึ่งไม่ไล่หนึ่งก็นี่แหละ
เออเออเป็น
ไล่เสียงวิหก
เออ
เจ้ากูเรียนเรื่องไหนบอกกูแล่นอ้อม เออแล่นอ้อมพุ่นหลังหัวหน้ากูแล่นอ้อมพุ่นมาขึ้นหนีไหมลงหนีมาขึ้นหนีไหมสามเทีย
เออเป็นไงบ้าง
ตัวไรปั๊บกูเขาทำเกียร์ลงบาดกูแก้วเขาอยู่ด้วยใจ
โอ้
รักองค์กร
บอก
อย่าง
ได้ยาก ได้เอาใจมาสู่
สั้นๆดอกอ้อใบโชว์
ครับผม
ครับ
ช่วง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่อีนี่บ่เป็นน้ำมูบ่เนี่ย
เอ้ยมันมันเบา
นางเอกตัวเจ้าเบิ้งมันหยังหนาเรางามกระดอก
เอองามกระดอก
กับตูบตำมาคือกันเถอะด
แมง
ว่าเป็นแปด
ว่าเป็นเลขศูนย์คู่กันเนาะโลด
ไม่ได้ใส่ก่อตลกไม่ได้ใส่ก่อ
มาแต่โคราช ำมาแต่โคราช
อุ้ยใครอยู่มา
ว่าเขาจะบอกไปว่ามาอยู่น้ำใหม่ได้ละ
เออเออ
เขาจะบ่โทษไปเขาจะบ่ทักไปมาอยู่น้ำใหม่ขัดอยากมาทักมาหาเขา
อ๋อ
อยากมาให้มาเอง
มามาเลยมาลาเบิด
ถามว่านั่นแพ้ว่าคัดจากหยัง
ฮะ
คัดจากหยัง
เดี๋ยวเรียกเขา
เนาะ
ไม่
เสียง
อยู่ข้างล่างคุณมีคนบ่เนาะ
มีแต่คนลากันหมาก็ยืนอยู่เทิง
ว้าย
โอ้ย
โอ้
โอ้เล่นเข้ากันตะล่ะ
มันอยู่มันอยู่น้ำกันโดนดิ
มักมักได้เฮ็ดให้เฮาด่าเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
เอ้าผู้ชายคือสวัสดีค่ะจังสัน
อันรับปิดทองจ้ะ
บอสบอสโนครับ เป็นผู้บริหารวงหมอลำอลังการโชว์ครับ
พาเล่าสวัสดีเป็นแต่บ่ยั่งให้เนาะ
มา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
กูยืนอยู่อีหามึง
ไม่ยังละบัด
โอ้ยบ่เปิดฮอตไหม
เปิดไม่เห็นเนี่ยหัวหน้าที่รายงานตัว
เปิดไม่หัวหน้านะสัวเปิดไม่หัวหน้านะสัว
เป็นจังได
ทานเหมิด
บ่เบิ
เป็นจังไดตุบตับอยู่นี่หัวหน้าฮอดขออนุญาตเปิดไม่เด้
ดบ่เบิด
บ่แม่นวงเล่าได้บ่เลยบ่เปิดไม่ให้
คุณย่า
อ่ะ
คุณย่าเอาไม้ให้หนูยังไงทานเบิร์ดนี่
ทาน
ไม่เอื้อยนี่ละล่ะเอ้ยบอกจนเบิด
เออเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
ทานไม่ซื้อยี่สิบบาทแต่ปีใหม่จะเหมือนไปกันเราก็ได้
ครับหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรสวัสดีพี่น้องทุกคนครั
ครับ
ให้หนูเบาบ่สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงมีหกค่ะ
อ่า
แล้วว่าหยังก่อว่าไง
น้องอายสักคุณาพร
น้องอาอายเจ้าหัวจักว่าน้องอาอาย
โอ้หุดได้ยินแต่สักหน้าพรจ้าได้ยินว่าสิเนาะ
ยุดเสก่อนดิ
นครศิลป์
อีสานนครศิลป์
ค่ะ
เอาหยุดเอาลูกน้องลูกน้องบอสโดนบอสดากนะบ่
เออหัวหน้าคอยกันนาแลคือเจ้านั่นล่ะ ซุ่มหัวหน้ามาล่ำนาแลเบ้อชิดไหลาย
เอากัดย้อนว่าหาเงินหาข้ามเรียกลูกน้องละมันยากมันเลยนาแล
บ่บ่แม่นค่ะ
เป็นหยัง
ฉีที่ค่ะบ่กล้าไปสีห้องนา
ขนาดเจ้าของคลินิกยังนาแลอันนี้ก็ชี้รถบีเอ็มกันนาแลมึงคิดเรื่องรถเอา
บอสโนดจะสวัสดิ์เจ้าของคลินิกเถอะ
เป็นหยังคะ
เจ้าของโรงพยาบาลสี่ร้อยหาร้อยล้านนาว่ากล้าฉีดเองจักเทียงเงินอยู่
บอแมนว่ากล้าฉีดได้บอด
เออ
ฉีดอยู่
เป็น
แต่มันบ่ได้ผลหนาเล่านั่นน่ะ มันดื้อยาแล้ว
ได้เท่านั้น
คนเอียงกันยังกับคนว่าปีพะนะ
เออ
คนว่าปีปทุม
คนว่าปี
คนเอียงมาหนาเง่าปั่นกองเง่าเถอะหนามาเป็นกองเง่าไหม
จักหน่อยแล้วสิไล่สดดาเจ้าเด้อ
หนาหนาคือกหนาคือกองเง่ามาเป็นกองเง่าแบบใดดิ
กองเง่าจังได
หนังกองเง่ามันแหล่มันดับ
ไว้มันเง่าคือกองบ่แม่นติ
ตุ้มเขาอย่าง
จักหน่อยแล้วสิไล่สดดาเจ้าเด้อ
ไม่ได้โอกาสดาพญาโนด
ใส่เราไปผู้ใดพระเอกเกาหลีมาได้ใส่นี่
โอ้ยไม่หูสามหมื่นสี่หมื่นกับว่าดังไงจะไม่เห็นอยากอายแขกรับเชิญให้เว้ยโลโลโล
ไม่นี่ไปกับว่าดังพอดี
ไม่หลายหลายก็ใจมันโอ้ย
มันดูดดูดสัญญาณกัน
มันดูดกัน
อืม
มันกระดูดกันตัวเนาะก็ได้
มันไม่ แต่แต่คนกันยังมักดูดเนาะไม่ก็สิมักดูด
คณะใดแน่เกาะ
ระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
ระเบียบวัฒนศิลป์
จ้ะ
เดียวงาน
ฮะ
เดียวกัน
พญาเอพัดอะไรหนีอยู่บ่งเลย
บอค่ะบอไรค่ะ หลายค่ะ
โอ้ยเรื่อยนะมัตอีสานนครศิลป์
อีสานนครศรี
ครับ
ว่าก็เคยมาเทียแรก
ครับ
ค่ะ
กันเราก็ไปเทียร์สุดท้ายพ่อ
ขี่ขี่รถเขามาวางไหนก่อน
มันแมนว่าล่ะสูทางเข้าบ้านหมอลำผีบ่
นี่ละทางมาเก็บเห็ดนั่นนะ
นั่นละก็เลยว่าเจ้าเจ้ากูไปโพดเด้อสะดอก
เอออ๋อผู้สุดท้ายคณะใดล่ะ
เอา
ไหนล่ะ
เนี่ยจักสันแล้ว มาน้ำกันไหมครับ มาน้ำกัน
มานํกัน
จ้ะ
อันพัฒนาจากของในเด้อสูตรตัวนี้กู
เอาในตำนาน
สูตรในตำนาน
ส่วนในตำนานมันเนี่ยเจ้าข้าหัวหน้าเก่ามาเห็น
หันหลังด้วยหันหลัง
หันหลัง
โอ้ยจะมาขึ้นล่า
คอยกระทวกอยู่พิธีกร
มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ใจตัว
โอ้
เออ เป็นผาคู่ใจ
แมนปะ
แมนครับ
เบิ่งนี้กระดุมสิรุดเลยนี่
ว่าแม่ว่าแม่ที่ไปงานโอท็อป
โอ้เอาพี่น้องทางบ้านอย่าลืมขอบคุณให้กำลังใจนะครับไลฟ์ที่หนึ่งของหมอลำอลังการโชว์
ครับ
นะครับมือนีมวลซืนโฮเซลครับ The Musical นะครับทรพี่ห่องไห่ครับบองเบนนี่ซ้อมแบบย่างดุเดือดเลยนะครับผมนกพงศกรอาไอบอสนุก็ร่วมแสดงพร้อมพี่น้องครับเขามาเบิ่งกันได้พี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนี่เลยนะครับที่ปักหมุดไว้ครับครับ
ครับ
กูเล่นอยู่ป่ะ
มีเจ้าบ่
ว่าอะไรว่าเหรียญสกอนมันเป็นอย่างนี้ไหม
เออเล่นรักเล่นคันว่าเล่นกูก็ออกน้ำก็ได้
เออ ออกนี่ไม่ยี่ขี้ข้านเลย
โอ้ย
เอาว่าเล่นว่าเล่นจังไหนจังขาดตลกเด้อค่ะ
บอสด้วยนี่บอสด้วยนี่
เอาก็บอสกับตลกตั้งแต่พ่อใหญ่โนดกับเล่นตลก
โอ้
นั่น
เอาพอยายโนดไปแล้วเหรียญตลกเสียแล้วเป็นอย่างเนาะ
เราลองเพลงมาถือขี้อยู่แล้วค่ะ
นี่ครับ หมอลำอลังการโชว์เป็นอีกหนึ่งวงที่อยากฝากพี่น้องด้วยครับเด้อนะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์
อ่า
เป็นวงที่จัดตั้งขึ้นมาโดยบอสโนบอสนกแล้วก็ผู้จัดการใหญ่นะครับเหตุขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้อง
ครับ
มารับใจพี่รับใจน้อง ราคาเริ่มต้นที่สองแสนต้นๆเท่านั้นเอง
ครับ
แมนครับ
ความคิดนี่ที่แรกตัวคอยเว้าตรงๆเด้อ
จ้า
เหตุวงหมอลำขนาดนี้เว้ากันอยุคเกาหลี
เออ
เว้ากันอยุคเกาหลีเพราะว่าพงศกรไปเฮ็ดเวทีอั่นลำสิ่งกันไปว่าเวทีคือเสียงอีสานเก่าโบราณตะกี้
รถเวทีนะบ่
เออเวทีนั่นล่ะบัดพ่อเห็นมาแล้วไม่เห็นหมอลำสิ่งมงใหญ่
อ่ะ
แมน
บ่มีผู้จ้าง
เออ คอยกับว่าอยู่วงเราเฮ็ดคือเสียงอีสานมันหายไปใส่ซะดอก
โอ้ยพุ่นอ่ะเวทีบูซ่าเดี๋ยวก็เอาเอาไปไว้วัดพุ่นไหม
เอาไปไว้วัดตอนนี้
เออ
ขาเล็กสิบสองขายังอยู่สองขา
มันไปใส่เบิด
หลวงพ่อรักขายเบิดแล้ว
ซุ่มเก็บของห้างซุ่มเก็บของห้างเขาไปเอา
เออนั่นแหละก็เลยบอกว่าลาลำสิงวงใหญ่มันบ่มีผู้จ้างดอก เพราะว่าความรู้สึกของคนเนี่ย เขาไม่เข้าใจ
ครับ
เขาจะเข้าใจว่าหมอลำซิ่งนี่คือสามหมื่นสี่หมื่นไปได้แล้ว
ครับ
นั่นว่าล่ะ อันแล้วก็แดนเซอร์ถอด
แมน
ก็ไปได้
อ่านั่นแหละดนนักดนตรีถอด
แม่
นี่สินะเราหมอลำถอดไปน้ำกันได้คือกัน
เพิ่นบ่เข้าใจ
ปัดเพิ่นเลยว่าเข้าใจ
เออ
อธิบายจังได้เจ้าภาพก็ว่าเข้าใจ
อืม
ปากได้ครับเดียวว่าหมอลำซิ่งคือแพงแท้พะนะว่า
เออบลำสิ่งจังไดจังจางสองแสนสามสองแสนสี่เออ
ปัดที่นี่ก็เลยว่าเอาสิเขามาเปลี่ยนแนวความคิดว่า เพราะว่าตอนนี้หมอลำเสียงมีหกราคากับสามแสนกว่าแล้ว พออีสานนครศิลป์
เออ
เพราะว่าข่อยกับเป็นยหันนี่คุยเรื่องราคากันตลอด
แม่นค่ะ
ข่อยผ้าขึ้นสามแสนหาไม่หันสามแสนเจ็ดผุนปอบเขา
โอ้ยไม่ใช่
พัฒนา
ไม่ใช่
พัฒนาก้าวกระโดด
เออนั่นละที่แรก